คันโตตกน้องนี่สิได้แล้ว30,000 40,000ก็ได้ งัวแม่ใหญ่จั่งซี้ได้ฮอด50,000หรือ70,000ก็ได้ บัดเดี๋ยวนี้มาปีนี้กับปีที่ผ่านมานี่2 ปีนี่ล่ะ มันตกหลายปีนี้ก็แฮ่งคักไปกว่าปีที่แล้ว
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์มชาแนลนะครับ ช่องวิถีของคนเลี้ยงวัวนะครับ มื้อนี้ชาปัญญาฟาร์มออนทัวร์ครับ ขับรถผ่านนะครับ เห็นงัวฝูงเลี้ยงอยู่กลางทงนะครับ เป็นแต่สำบายผู้เลี้ยงแท้เนาะครับปล่อยเลี้ยงอยู่กลางทงนะครับ งัวฝูงนี้เป็นงัวของผู้ใดนะครับ เดี๋ยวชาปัญญาฟาร์มพาพี่พาน้องไปพ้อกับเจ้าของงัวกันครับผมไปกันเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันไอแม่ไพ่อยู่บ้านหันน้อยค่ะ ตำบลหนองแวงสุภา อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นค่ะ
เฮ็ดจั่งใดคือได้มาเลี้ยงงัวแม่
ค่ะก็เลี้ยงมาแต่ใดค่ะ มันได้เลี้ยงแล้วก็มาเลี้ยงออกแม่แพร่ลูกมาก็มาเลี้ยงต่อๆไปจั่งซี้ล่ะค่ะบ่มีมื้อแล้วจักเที่ยดอกค่ะ
อืมครับ เลี้ยงงัวเนี่ยมันลำบากบ่แม่
ก็ลำบากอยู่ค่ะบ่ได้นั่งอยู่เรือนจักเที่ยไข้ก็ต้องมาค่ะ
อืมครับ
ไข้ก็ต้องมาเฝ้า เพราะว่าเราย้านงัวเราหนีไปทางอื่นทางไกลไปกินของเพิ่นจั่งซี้ล่ะค่ะ
อืมปัจจุบันเนี่ย คุณแม่เลี้ยงงัวอิหยังครับ
ก็เลี้ยงงัวพื้นบ้านธรรมดาเลี้ยงงัวพันธุ์กลางค่ะ
เลี้ยงงัวพื้นบ้านเนาะครับ พันธุ์กลาง
ค่ะ
กับผสม
ผสมตูก็มีผสมเทียมก็มีค่ะ
อ๋อเป็นไทยกลางเนาะครับก็มีพอคุ้มฝูงตัวหนึ่งเนาะที่เดียวเห็นเนาะ
ค่ะงัว ค่ะ
ครับ ปัจจุบันมีงัวจักตัวแม่
ปัจจุบันก็21ตัวค่ะ
อืมครับไอ
ค่ะ 21ตัวก็มีแต่งัวลูกคอกที่ออกมาจากแม่พันธุ์อยู่นี่หมดค่ะ ออกมาเรื่อยๆก็เป็นพันธุ์ต่อมาเรื่อยๆ
อ๋อเป็นงัวลูกคอกออกมากะออกลูกแพร่หลานมากะค่อยๆทยอยขาย
ค่ะ ค่ะค่ะก็ขายตัวผู้ตัวหยังมันไปที่ว่ากับตัวแก่มันมีอายุหลายเราก็ขายไป
ไป อ๋อขายแม่เฒ่าไป
ค่ะ
ขายตัวงัวผู้ไป
ค่ะ
หมู่งัวแม่ก็เก็บไว้เฮ็ดแนวต่อเฮ็ดพันธุ์ต่อเนาะครับแม่
ค่ะค่ะ
ลำบากบ่แม่เลี้ยงงัวนี่
ก็ลำบากค่ะ แต่ว่าก็ดีกว่าเราไปรับจ้างค่ะเราเมื่อยเราก็ได้เซาค่ะ
อืมเนาะครับ
โอ๊ยก็บ่ส่ำว่ายากค่ะ แต่ว่าคันเราไปรับจ้างก็สิเมื่อยกว่านี้อยู่ดอกค่ะเลี้ยงวัวก็ พอเลี้ยงอยู่ค่ะ
อืมครับ
แต่ว่ารายได้มันก็บ่คือ ที่ทุกปีที่ผ่านมาค่ะ ราคางัวก็บ่ดี แต่ว่าก็ดีกว่าเรา บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เลี้ยงค่ะก็ได้เล็กๆน้อยๆก็ดีค่ะ
อื มครับ
ต้นทุนเรามันได้มาแล้วแหมค่ะ มันเป็นงัวลูกคอกมันได้คืนแล้วล่ะค่ะเลี้ยงมาตั้งแต่แม่แต่งงานพู้นล่ะค่ะ
อืมครับ
ก็เลี้ยงมาเรื่อยๆ บางช่วงก็ขายไป
ครับ
ขายไปก็ซื้อมาเลี้ยงต่ออีกค่ะ
อืมครับ
ก็มาจะว่าปานนี้ล่ะค่ะ ที่แม่ก็
อ๋อ
59ถึง60 ปี
เราเลี้ยงเนี่ยเราเลี้ยงจั่งใด
ยามมื้อเช้าก็มาบางมื้อถ้ามีธุระเราก็เอาออกมาล่ามไว้ ล่ามแม่ใหญ่แม่คิดว่ามันสิพาลูกมันไปไกลเราก็ล่ามไว้ล่ะค่ะ
อืมครับ อืมครับ
บาดมื้อใดมีธุระบ่ได้ออกก็เที่ยงพู้นล่ะค่ะ จั่งค่อยได้มาปล่อยก็แล้วแต่มื้อยากมื้อง่ายแนวแม่น้อยคนเนาะ
<laughs> ครับ ปล่อยนี่เราปล่อยเลี้ยง อั่น ไอ้เวิ้งนำนานี่เนาะครับแม่ในช่วงนี้
ค่ะ ก็นำนา ณ ยามแล้งก็ปล่อยนำนากันจั่งซี้ล่ะค่ะ ปล่อยเลี้ยงนำกันเบิดที่ลงมานี่นำกัน
อั่นผืนเวิ้งนาที่เราปล่อยนี่แม่นนาเราบ่
ก็บ่แม่นส่วนหมดดอกค่ะ
ครับ
ก็นาเพิ่นนำ นาเรานำ เพิ่นก็มาเลี้ยงนำกันมาเลี้ยงนำเรานำ
อืมครับ
เราก็ไปเลี้ยงนำเพิ่นนำจั่งซี้ล่ะค่ะ
ครับ
มันก็บ่แม่นทางเจ้าของหมดล่ะค่ะ
ก็เหลียวเบิ่งแล้วนี่ก็โอ้ เป็นร้อยร้อยไร่พู้นเดะเนาะครับหม้องปล่อยงัว
หม้องปล่อยงัว
หม้องปล่อยงัวกินยามมื้อวันเนาะครับ
แม่น
เรามี อั่น อย่างอื่นให้งัวกินบ่ยามมื้อแลงหลังจากเราไล่เข้าคอกนี่
ก็บางมื้อก็เอาฟางไว้ให้มันล่ะค่ะ เอาไว้ข้างคอกก็ให้มันดึงกิน ก็เอาฟางให้ ถ้าตัวเล็กตัวน้อยออกใหม่ใหม่ก็อยากให้กินรำ ถ้าเราสีข้าวเราก็เอามาให้มันกินน่ะค่ะ
อือ อืม ครับ
สีข้าวโรงสีน้อยเราเองเราก็เอารำมาให้มันกิน ถ้าบ่มีเราก็แล้วไปจั่งซี้ล่ะ เลี้ยงตามธรรมชาติล่ะค่ะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นเลี้ยงตามวิถีสมัยเก่าเราเนาะแม่เนาะ
แม่น
ครับบ่ได้ใช้ต้นทุนอิหยังในการเลี้ยง ก็สิมีแต่ต้นทุนฟางแหน่เนาะยามแม่นแล้ว
ค่ะ กับกำลังแรงเราเท่านั้นล่ะค่ะ
ครับกับเราลงแรงเนาะครับ
ค่ะ
งัวเจ็บงัวป่วยแหน่บ่
ก็มี ก็ไข้ธรรมดาก็บ่ทันถึงกับว่าเป็นหลายหลายถึงกับเสียชีวิต คันไข้แหน่เราก็เอาหมอมาฉีดยา เอาหมอมาเบิ่ง
อืมครับ
หมอพื้นบ้านนำบ้านเรา เราก็โทรเอาเพิ่นมาเบิ่ง เพิ่นก็มาเบิ่งฉีดยาให้เรามันก็เซาไป มันก็บ่ทันได้เป็นโรคอิหยังอั่น
อั่น lumpy skin งัวคอกแม่เป็นนำหมู่อยู่บ่
บ่เป็นค่ะ ดีอยู่บ่เป็น คอกมันก็ให้สะอาดแหน่ แล้วก็
อืม ครับ
เราก็เอาขี้เอาหยังมันออกให้คอกมันแห้ง บ่ให้มันมีขี้มีหยังมันก็สิบ่ได้เป็น ตุ่มเป็นหยังล่ะ
ญ้อนเรารักษาความสะอาดของคอกเนาะแม่ งัวก็เลยบ่เป็นโรคเป็นภัยเกี่ยวกับโรคที่มีสัตว์เป็นพาหะ ปัจจุบันเนี่ยราคางัวมันตกต่ำ
โอ้ย ตกต่ำหลายค่ะ
ปีนี้ได้ขายแหน่ไปได้เงินแหน่ไปนำงัว
<chuckles> ปีนี้ก็ได้ขายงัวผู้น้อยออกไปสองตัวนี่ล่ะ ตัวละหมื่นกว่าบาทนี่ล่ะ มันตกน้อง
อืม
มันออกปีกายแล้วเนี่ย มันตกน้องมาก็เลยขายออกไป ก็บ่ คันแม่นแต่กี้ก็สิได้หลายบาทเนาะ แนวงัวมันตกน้องมาแล้วมันก็งัวแม่ใหญ่มันก็ตัวสิใหญ่แหน่อยู่
ครับ
บัดปีนี้มันก็ราคาบ่ดี เราก็ได้แค่ตัวละหมื่นกว่าบาท
อืม ครับ
ก็ว่าถือว่าดีอยู่
<chuckles>
<chuckles>
แม่นว่าสิบ่เป็นราคา
แม่น
ก็ยังว่า ฮ้วย มันก็เป็นเงินคือเก่า
แม่น
เนาะครับ
เราก็บ่เลี้ยงแต่งัวเนาะ เราก็เฮ็ดข้าวเฮ็ดหยังไปนำ ก็อาชีพเสริมเราไปค่ะ
ปลูกหญ้าให้งัวแหน่บ่หม้อง
ปลูกอยู่ค่ะ หญ้าเนเปีย
อืม ปลูกเนเปียเนาะครับ
หญ้าลูซี ก็ยามนาก็เอาขึ้นไปปล่อยใส่ป่าหญ้าพู้นล่ะ
อืม ก็ถือว่าเลี้ยงครบองค์นะครับ ยามนาก็มีแปลงหญ้า เอาหญ้า
หญ้าเนเปียก็ต้นสูงก็เราก็ได้ปั่นให้มันกิน เพราะว่าคันมันยาวจั่งซี้ก็ตัดน้อยน้อยก็ได้พอกิน
ครับ
มันเป็นหญ้าต้นยาว
คันว่าราคางัวตกต่ำอยู่แบบนี้เนี่ย เรายังสิสู้ไหวอยู่บ่ ผู้เลี้ยงงัวเรานี่
ก็สิสู้ไหวคือเก่าล่ะค่ะ ได้เลี้ยงแล้ว คันขายก็เทิงเหลือโตนเจ้าของ เทิงเหลือโตนงัว <chuckles> ก็สิเลี้ยงไปเรื่อยเรื่อยจั่งซี้ล่ะ ขายมันก็เหลือโตนมันเนาะ เหลือโตนเจ้าของผู้เลี้ยงพร้อม
เคยพ้อที่มันราคาต่ำปานนี้จักเที่ยบ่ตั้งแต่เราเลี้ยงมา 30กว่าปีแหม
บ่บ่ค่ะบ่ค่ะ บ่ บ่มีเลย คันโตตกน้องนี่สิได้แล้ว30,000 40,000ก็ได้ค่ะ งัวแม่ใหญ่จั่งซี้ได้ฮอด50,000หรือ70,000บัดเดี๋ยวนี้มาปีนี้กับปีที่ผ่านมานี่2 ปีนี่ล่ะ มันตกหลาย ปีนี้ก็แฮ่งคักไปกว่าปีที่แล้ว ราคา
คิดว่ามันเป็นญ้อนหยังงัวมันคือตกต่ำ เราผู้เลี้ยงมาโดนโดนนี่
โอ๊ย อันนี้ก็บ่รู้คือกัน <laughs> สิโทษว่า
<chuckles>
โอ๊ย รัฐบาลบ่ดีบ่ <laughs> ก็บ่กล้าโทษเพิ่นล่ะเนาะ โทษได้อยู่ติ
โทษได้ครับโอ๊ย
โอ๊ยคันซั้นก็สิว่ารัฐบาลนั่นแหล้ว <laughs> บ่ส่งเสริม
มันมี ครับ มันมีแต่ความคุยครับรัฐบาล <chuckles>
โอ้ บ่ส่งเสริมพวกเลี้ยงงัวเนาะ <chuckles> ราคางัวก็เลยบ่ดี
ก็เทิงเราเลี้ยงหลายนำแหน่ครับงัว
จ้า แม่น ผู้ใดเพิ่นก็มีเนาะ ผู้ใดเพิ่นก็บ่มีผู้ซื้อแล้วมีแต่ผู้เลี้ยงหลายเนาะ
ครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ราคางัวตกต่ำนำ
จ้า
ของมันหลาย คนซื้อมันน้อย
จ้า
ครับ สุดท้ายครับแม่ อยากให้กำลังใจกับผู้เลี้ยงงัวนำกันกับเราแหน่ครับ
โอ้ ก็เว้าเรื่องเนาะ ผู้เราเลี้ยงงัวคือกันก็สิรู้ ก็สิเข้าใจกันเนาะ คันขายก็เสียดาย เทิงเหลือโตนเจ้าของ จั่งใดก็ขอเลี้ยงไปจั่งซี้ล่ะ ผู้เลี้ยงงัวทุกคนก็สู้สู้นั่นล่ะค่ะ <chuckles> สู้สู้จนว่าราคามันสิดีขึ้น
ครับ สุดท้ายก็ชาปัญญาฟาร์มก็ขอขอบพระคุณคุณแม่นะครับ ที่อนุเคราะห์นะครับ ให้ถ่ายทอดประสบการณ์แก่พี่แก่น้องได้รับชมนะครับ สำหรับ EP นี้ก็ชาปัญญาฟาร์มก็ต้องขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วต้องขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใน EP ต่อๆ
ค่ะ
ไปครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณครับคุณแม่ครับ